กราบสวัสดี เพื่อนๆ พี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสไปตกปลาเขื่อนเขาแหลม จังหวัดกาญจนบุรี โดยจะลง แพเป็นของไตวินบ้านเรด้า ไป 3 วัน 2 คืนครับ ผมได้ออกเดินทางจากนครปฐมไปกาญจนบุรีเขื่อนเขาแหลมเวลา ตี 1ครับ เพื่อจะไปให้ถึงนู่นตอนเช้า ผมได้แวะตลาดทองผาภูมิเพื่อซื้อเสบียง เพื่อจะไปทำกินตอนเช้ามื้อแรกครับ แล้วก็ได้เดินทางต่อจากทองผาภูมิไปบ้านเรด้าตชด.บ้านเรด้าอีกประมาณ 40 กิโลครับ เพื่อจะไปลงเรือไตวิน ได้ลงเรือที่ไตจอดรออยู่ เดินทางไปแพประมาณ 10 กว่านาทีก็ถึงแล้วครับ แพอยู่ค่อนข้างไกลอยู่ใน เขาลึกๆหน่อยประมาณ 10 กว่านาทีครับถึงจะถึง
นี่เราเดินมาตีกันนี่ว่าพี่ผี
เออเนี่ยเราเดินอ้อมไปนู่นเลย
แล้วอย่างนี้ต้องตีมานี่เดียวเลยเหรอ ตีออกไหน ตีออกนี่เหรอ
ได้หมด มาถึงแล้วครับก่อนเพื่อนเลยตอนนี้เราไม่ทำอะไรแล้ว
ขายที่มันแข่งเยอะไหมไม่เคยมาเลย
อะไร
ชุดแรก
เอาละครับนานาวันนี้ เราจะมาตกปลาเขาแหลมวันนี้จะมีการ สู้ระหว่างเซียนปลาวัดกับเซียนปลาบ่อ ต้องเท้าความว่าเซียนปลาบ่อก็คือตกตามฟิชชิ่งปาร์ค เซียนปลาวัดก็คือตกแม่น้ำแต่ว่าเป็นพวกปลาสวาย ก็เลยขิงกันเล่นๆจะลงคนละ5คัน จะพากันดู เขื่อนเขาแหลมแพไต๋วินครับ ติดตามผลงานด้วยครับ
คันขวาสุดมึงกินแล้ว มึงเดินเหยียบไม้ไผ่นะ กิน
กินที่มันเยอะไม่เบานะเองนะ
ลากเลยก็ได้อยากเห็นปลาลาก
กรุณาพูดจาให้สุภาพหน่อยครับ
ทำไม
เดี๋ยวต้องสลับที่แล้ว อยู่
และแล้วปลาก็กินของน้องเม็ดครับ เป็นน้องที่อายุน้อยที่สุดในกลุ่มครับ เป็นปลาตะเพียนไซส์ใหญ่มาก ตัวแรกครับ
ตะเพียนเอาคนช้อนหน่อยปากมันบาง
จะร้องทำไมวะ ไม่เข้าใจมึงเลย
เออนั่น เปิดเบรกหน่อยเดี๋ยวปากฉีก เดี๋ยวปากฉีก ใส่โบใส่โบ มาโชว์กล้องหน่อยดิ มาโชว์กล้องหน่อยดิ
นี่ของเขาครับ ของเขาไม่ใช่ของผมใหญ่มาก ใหญ่มากใหญ่มาก โอ้โหใหญ่กว่าฝ่ามือ ของเขาไม่ใช่ของผม ปวดเองเลย
เฮ้ยตัวนี้เดี๋ยวต้องทอดกินก่อนเลย
อุ้ยก้าง ต้มเค็มดีกว่ากินวันสุดท้าย
ใครจะต้มอ่ะต้มไม่เป็นทำลาบได้ไหม
ลาบได้ เพื่อเอาปลาเขามากินหมด
และแล้วก็มาถึงคิวของพี่เต๋าครับ พี่เต๋าเป็นคนที่มี BG สะสมเยอะมากครับ ในกลุ่มมีประมาณ 50 กว่าตัว
เฮ้ยพี่เต๋าฝั่งนี้ดิพี่เต๋างั้นนะอยู่ฝั่งอยู่ช่องนั้นช่องนั้นแหละ เฮ้ยมันข้ามเหรอพี่เต๋า มันรอด เดี๋ยวมิดจูบไว้เฉยๆยังไม่ต้อง เดี๋ยวพี่เต๋าเขาจูงเข้าเอง โอ้แล้วครับ BG ครับเซียนปลาวัดสงสัยเซียนปลาบ่อจะแพ้ว่ะ มาแล้วครับหงายท้องมาแล้ว กา นี่ครับ เจ้าของเบ็ด เต๋าคลัง BG
นี่เขาตาม BG
ตอนนี้โอ้โหใช่นี่พี่งัดแล้วโอ้เบ็ดเราดีนี่ว่า
ช้อน
ช้อนนี่มิด
เฮ้ย
โอ้โหทำอย่างนั้นละมิดเดี๋ยวมันก็พันขาดหรอก
โดนสาย
เดี๋ยวก็พันขาดหรอก
เดี๋ยวเต่าสีแล้วไอ้คุย
ดักอยู่ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละวูบโอเคโอ้โหแม่งกูมัวแต่ลุ้นไม่ได้ถ่ายเลย
ว้าว
โอ้ตัวนี้ มาเร็วยกมายกมาอ่ะ เด็กวางที่เดิม ต้องให้เครดิตคนวัดเป็ด อ๋อเป็นไงครับ จากทีมงานฮาลั่นเขื่อน
ใช่ตัวที่โดนหลุดรอบนั้นเปล่าวะ
ดูมีบงมีเบ็ดติดที่ป่าไว้เปล่าวะ
ไซส์ใหญ่
ไม่ปลาไม่
นี่ครับ
และแล้วก็ถึงคิวของผมสักทีครับ หลังจากที่รอมานาน
ไว้สวยสวย ไม่ต้องกลัวเบนไม่หักหรอก
โอ้โหกดคันนะดูตัวนี้
เบ็ดที่ให้ไปมาพี่
อืม ใช่ป่ะไม่รู้
ไม่รู้แต่ว่า
เปิดเบรกหน่อยเปิดเบรกหน่อย
เบรกแล้วคันอ่อน มาแล้วเห็นตัวเลย
โอ้ย
ดูไว้
ตัวนี้ใหญ่โอ้โหตัวนี้ใหญ่
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่
แต่แรงมันเยอะ
ไม่
นี่โอ้โห โอ้โหนี่ครับผลงานครับ ผลงานครับ
ผมไม่ชอบถ่าย
ไม่ใช่
เอาเลยครับ
เออถ่ายอัดไปสองคน
โอ้ยโอ้โห
ผมนี่ไม่ได้
โอ้โห
กิโลกิโลกิโล
จะล้มสถิติได้เปล่า
เฮ้ยคันที่สองคันที่สอง
เร็วๆ
เอาแล้วหุ่นคนหุ่นงักเลย
โอ้ยไม่เป็นไร
ไปวัดคันทำไมเอา
โอ้ยโอ้ย เฮ้ย ขาดเหรอพี่
2.8
ตัวนี้2.8 โล
โอ้โห ออกแล้วพี่เต๋า เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บนึงดูปลาพี่เอกก่อน
มาแบบจรวด
ถ้ามันอยู่เดี๋ยวรอไต่แล้วเรือมาก็ได้มั้ง
ฮะ
รอไต่เรือมา
น้ำลึก
โอ้ยอย่าทำ
เดี๋ยวพี่เต๋าเดี๋ยวไปดู อันนี้ปลาอะไรโอ้หมอตะกับครับ มาแล้วหนึ่งหมอตะกับใสสวยสวยโอ้ใหญ่
เอา
ว้าว เดี๋ยวผมจะไปเอาคันนั้น
ปามต้องลอยแล้วเนี่ย
ก็ไม่หวั่น เพราะเรานั้นชอบการตกปลา ตกปลาสายหน้าดินก็มีเหยื่อหลักๆก็มีทั้งรำขนมปัง ไส้เดือนเหยื่อหมักต่างๆตกเอาบ้างปล่อยบ้างวิธีคนตกปลา
เดี๋ยวมั้งลงผี
พันสายใคร
เฮ้ยพันสายว่ะเฮ้ย
ผีมั้งลงผี
เฮ้ยเอกพันสาย
สายใคร
เต๋าเอก ให้พี่ได้พันสายเร็ว
อันไหนพี่
เนี่ยพันสายนี้พันสายคันเนี้ย
อันนี้
พันแล้ว
ดีนะอย่า บอกบัตเตอร์ เห็นไหมพี่
ปลากาตัวนี้ใหญ่ที่สุดในทริปครับ อัดนานที่สุดเลยครับ เกือบ 3 นาที
พี่กาเข้าแต่หน้านี้นะ คุณแม่จะเข้าต่อแล้ว
โอ้โหดึงแบบ
อัดไว้อัดไว้ หงายท้องทิ้งด้วยโชว์ก่อน
ต้องได้คิดตั้งแต่แรกนะ
หงายท้องโชว์ก่อน เอาตัวอย่างนี้ มายัง
พี่เต๋า
มายัง
อ๋อข้ามไปแล้ว
อย่างนี้นะ
อัดไว้อัดไว้
เอาด้านยาวนิดจะได้ไม่ต้องก้มเยอะ
งัดไว้
อันนี้แหละ เอามาแล้ว ไม่ขึ้นเลยว่ะ
เวนนอมเวนนอม อาคิล่า เฮียมุดลงมานี่ทำ
เอา
เอ็กชั่น คันก็ห้า
ดีที่กลัวเก่าลงไปพี่
มันไม่ยอม
ใหญ่ไหม
โอ้โห
ใหญ่ไหมใหญ่ดิ
โอ้โหเฮ้ยโอ้โห
ลองไม้นะ
ผีหมุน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 
ตอนแรกไอ้ตูดมึง
เฮ้ย
เอาอันยามาเป็นเอาอันยามา มันไม่ใช่อันยามา
โอ้โหแล้วมึงเอาอะไรไปสอน
ไม่ขยับน้ำนิด บัวอยู่
เอานี้อันนี้
อย่าพุ่งเลยดีมันติดคันนะ คันติดนี่
คันติดไม้อะ
พอดีเยอะขนาดเปิดหน้ารอบ
รอร้อยกัน อุ้ย
ใหญ่สายใหญ่ตรงนี้
น่าจะชนะ น่าจะชนะประวัติว่ะ น่าจะเฉย
โอ้โห โอ้โหตัวนี้ใหญ่ว่ะเฮ้ยระวังข้าไม้ เฮ้ยอย่าเพิ่งให้มันลอยกันดิเอ้ามาแล้ว
เอาเสือกไปเลยเสือกไปเลย
ว้ามาแล้วครับ
เฮ้ย
ว้าว ตัวนี้ได้เว้ย
ไม่สามฝ่าเว้ย
ดูดิมาดูกบยังไม่ได้ดำน้ำเลยพี่น้อง
สามฝ่าสามฝ่า
โอเคถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปตาย
ตกกลางคืนก็จะเป็นปลากดกับปลากระมังนะครับ ปลากาไม่กินเลยกลางคืน ปลากดปลากระมังกินดีมาก ปลากระมังไซส์สวยๆเลยครับ ตกกลางคืนผมนอนคนสุดท้าย สุดท้ายผมก็ไม่ได้นอนครับ สรุปผลงาน 3 วัน 2 คืน ไต๋วิน บ้านเรด้า เขื่อนเขาแหลมครับ ก็รวม 2 ลัง 1 ลังโฟมก็อีก 1 ลังน้ำแข็งที่เตรียมมา ลังโฟมต้องขอไตอีกใบหนึ่งเพราะใส่ปลากลับไม่หมด ถ้าใครจะมาตกปลาแถวเขาแหลมกาญจนบุรี อยากจะแนะนำไต๋วิน เขื่อนเขาแหลมครับ บ้านเรด้า ไต เอาใจใส่ลูกค้าดีมากครับ ส่งของทุกครั้งที่เราโทรให้ เอามาส่ง ไตจะคอยแวะมาดูตลอดเวลา ไม่ทิ้งลูกค้าครับ และอีกอย่างหนึ่ง ไตจะพักปลาไว้ 1 อาทิตย์ถึงจะรับ คนมาตกครับ เพราะไตกลัวลูกค้าไม่ได้ปลา ไตเคยบอกว่าจะพัก 1 อาทิตย์ ถึงจะ รับคนมาตก เพราะต้องอ่อยไว้ด้วยช่วงนั้น ยังไงก็ฝากติดตามผลงานผมด้วยครับ จากทีมงาน หาลั่นเขื่อนเพื่อนฟิชชิ่ง YouTube ส่วนตัวของผมคือ น้าผีเทสหมาย ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ สุดท้ายนี้ต้องกราบขออภัยนาๆทุกท่านด้วยนะครับ เพราะคลิปมันจะมีภาพเล็ก ภาพเอียง บางภาพก็ไม่ค่อยชัด เพราะเป็นการถ่าย จากโทรศัพท์ของเพื่อนทั้งกลุ่ม เอามารวมกัน ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ